สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับเสาร์วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ2564ครับ มื้อนี้นะครับภารกิจตอนเช้านะครับ สิพาพี่น้องไป เบิ่งสวนแตงไทยนะครับ ภารกิจมื้อนี้เป็นการเก็บแตงไทยนะครับ หลังจากที่ปลูกมาแล้วประมาณ 2 เดือน สิไปเบิ่งนะครับผลผลิตในการเก็บเกี่ยวสิเป็นจั่งใดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับอุปกรณ์ก็พร้อมครับ ครับตอนนี้เราก็มาฮอดป่าแตงแล้วครับ นี่ก็สิเป็น รถขนนะครับ นี่ก็ได้ ส่วนที่เก็บไว้แล้วนะครับ ซึ่งไร่นี้พอเราก็เก็บล่วงหน้าก่อนไว้แล้วนะครับ อันนี้สิเก็บประมาณ เดือนหนึ่งแล้วครับ เก็บไปเรื่อยเพราะผลผลิตมันออกมาเรื่อยๆครับ หญ้าวัชพืชก็สิ <laughs> หลายแหน่พี่น้องเพราะว่ามัน อันนี้มันเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ หน่วยนี้บ่ทันสุกนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เบิ่งนะครับลักษณะการเก็บเกี่ยว เก็บจั่งใดหน่วยใดสุกนะครับ หน่วยที่สุกเป็นจั่งใดนะครับเราต้องเบิ่งขวนมันก่อนอันดับแรก เบิ่งขวนว่า ถ้านะครับ มือเราไปแตะขวนมันนะครับถ้ามัน ออกง่ายนะครับแสดงว่ามันสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยที่มันสุกแล้วนะครับขวนมันหลุดออกจั่งซี้พี่น้อง ลักษณะขวนหลุดออกนะครับถ้าขวนบ่หลุดถ้าเราไปปิดนี่ มันสิบ่หวานนะครับ ถ้าเราปิดเลยนี่มันสิบ่หวาน ถ้าเราลักษณะที่เราตัดขวนนะครับ หวานอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ผลตาม รสชาตินะครับ มันก็สิบ่เต็มร้อยปานใดนะครับ ลักษณะ อันนี้คือขวนมันแน่นอยู่ครับ อันนี้ก็แน่นอันนี้น่าจะได้แล้วนะครับลองสังเกตเบิ่ง ขวนมันสิเป็นอวบๆนะครับนี่เป็นรอยเป็นห้อยนะครับ หลุดออกแล้วนะครับ อันนี้คือได้ผลแล้วนะครับ อันนี้เต็มแล้วนะครับเต็ม 100% แล้วพร้อมที่จะออกขายนะครับ นี่ว่าท่านใดพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ <laughs> ว่านี่เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ โอ้หน่วยนี่หน่วยใหญ่ เอาเพิ่งหน่วยนี้ก่อน บ่รู้ว่าสิได้ไปนะครับเพราะหมู่บ้านผมก็ เบิ่งไว้แล้ว วันบ่ทันออกครับ บ่ได้นะครับต้องรออีกประมาณ2มื้อ อันนี้มันก็อยากน้อยๆแล้วครับเพราะว่ามันเก็บมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว อันนี้สุกไป สุกเลี่ยง สุกแล้ว <laughs> ท่านสุกอยู่แล้วขวดมันขาดเราถ่ายอีกกันถ่ายอีกมื้อนึงครับ นี่จะเป็นหน่วยดิบ เก็บไปแล้ว3แถวครับ ได้คู่ทางหนึ่งพอดี ฝั่งนี้พอเรากำลังเก็บครับ ไป ทักทายท่านผู้ชมไหมนี่ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนได้นี่
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้กำลังเก็บเตียงให้ครับ คนละให้ครับ พอเราได้เตรียมคู่แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศทุกเช้าครับ บรรยากาศเบื้องรอบๆครับพี่น้อง ตรงไงตรงหน้านะครับ แต่ว่าหญ้ามันอยากสีลายอยู่ครับ เพราะว่ามันเก็บมาแล้วประมาณ เดือนหนึ่ง แต่จะเพื่อนกำลังหลายนะครับมันก็ ใกล้สิเบิดแล้วแหละนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มาไทยนะครับเพิ่งว่างนะครับ แต่ก็เก็บซุมื้อแหละครับ อันนี้หน่วยมัน หน่วยดิบนะครับ ก็สุกไปเรื่อยเลยพี่น้อง สุกไปเรื่อยๆ ออกหลายว่าลุงดมมาเนี่ย <laughs> อันนี้ลุงให้ข้างๆครับมันปลูกด้วยกันครับให้ต่อกัน
มันบ่ใหญ่จังไหนมันไปเอาบักแตงเก่ามาปลูกอ่ะ
เกี่ยวกับการเกษตรแล้วมันก็ ย่อมมีปัญหานะครับทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่อง ทุกอย่างนะครับ มันอาจจะบ่เต็ม 100% ทีนี้มันก็มีปัญหาเกี่ยวกับ แตงมันเป็นแผลนะครับด้วยสภาพอากาศนำพี่น้อง ด้วยสภาพอากาศนำมันก็เลย อากาศมันร้อนแล้วว่าฝนตกมันเฮ็ดให้แตงแบบขึ้นรานะครับ มันก็เน่านะครับ เน่าไปประมาณ 30% เลยพี่น้องจากที่คาดการณ์ไว้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอาจจะบ่เต็ม 100% แต่ก็ พอได้อยู่ครับ พอได้ขายแหน่พอได้ปันพี่น้องกินไปนำครับ อันนี้ก็สิบ่ทันได้สุกนะครับอีกประมาณอีก เกือบ5 มื้อครับประมาณ5 มื้อบ่ถึงอาทิตย์นะครับ โอ้นี่ดกพี่น้อง หม่องเดียวกันครับหาหน่วย เอามาเบิ่งมาลุ้นเบิ่งว่าหน่วยใดดีสุกนะครับ อันนี้บ่ทันสุก นี่ก็บ่ทันสุกครับ จับเบิ่งเลยครับถ้าหน่วยไหนมันขวดมันเด่นออกก็คือเอาได้นะครับพร้อมได้ที่แล้วนะครับ บ่ทันสุก ระยะการเก็บเกี่ยวนี่ ก็สิประมาณ เดือนครึ่งครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ประมาณเดือนครึ่ง มันก็สุกไปนำแล้วก็ มันก็สุกไปนำแล้วก็เกิดไปนำครับไปเรื่อยนี่หน่วยนี้ครับลักษณะ นี่หน่วยสุกนะครับขวนมันสิหลุดออกแบบนี้พี่น้องอันนี้คือได้ เต็มที่แล้วนะครับอันนี้ก็พร้อมกินมื้อนี้เลยครับถ้าสุกถ้าขวนมันหลุดออกแบบนี้ครับ หอมพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ว่าท่านใดครับแต่ว่าหน่วยก็ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ กวนรุดแล้ว นี่ปัญหานะครับ นี่มันสิเป็นฮอยแผลครับ เป็นขึ้นรานะครับ อันใดมันขายบ่ได้เฮาก็ถิ่มไว้นานี่แหละครับ เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปนะครับ ต่อไปก็สิเฮ็ดข้าวก็สิเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยนะครับ ใส่นานะครับ อันนี้ก็ได้ครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้หอมหวานครับ กินในมื้อนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ครับหน่วยนี้ อันนี้บ่มีแผล 100% นะครับ หน่วยนี้ก็ <laughs> หน่วยน้อยนะครับ นี่แฮงน้อยแฮงหวานครับเนี่ย ที่ผมกินนี่ผมมักรุ่นนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ ปาดก็คือกินเลยครับ ส่วนมากนี่ผมสิบ่ค่อยบวชดอก ผมปาดแล้วผมกินเลย หอมครับ โอ้ แถวนี้นี่หลายพี่น้อง แถวนี้หลายครับ เทิงคุถัง เทิงขวดได้เสียกับพองกันครับ ถังมันน้อยโพดนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 ไร่นะครับ สงสัยสิได้เต็มรถพอดี <laughs> สงสัยเต็มรถพอดีครับพี่น้อง เทเลย ดำเลย อ้าว นะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับ เก็บแตงไทยยามมื้อเช้านะครับ 2 ไร่นะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว นะครับ หลังจากที่เก็บแล้วนะครับ 2 ไร่นะครับ เต็มรถอยู่พอดีพี่น้อง แตงไทยสดๆนะครับ ทุกเช้านะครับ จากสวนตาเลือด <laughs> เอาไปครับแพ็คถุงกันนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวมาเมื่อยๆครับ เอาผ้ากินแก้เมื่อยนะครับพี่น้องลองเบิ่งหน่วยหน่อยๆที่ผมว่านี่ นวลมันสีเขียวบ่นะครับมาลุ้นกันนะครับ รับรองนะครับหวานนะครับ ทุกลูกทุกหน่วยนะครับ สวนตาเลือดนะครับรับประกันนะครับสำหรับใครอยากกะ ทางเขาสงเมียวนะครับตำบลเล่าอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เอาไปกินได้เด้อพี่น้องนะครับ ถุงละ20 บาท ขายถูกๆครับ แต่บ่มีเงินอีหลีก็มาเอาไปกินโลดพี่น้อง <laughs> โอ้ยมีดที่บ่เขาเนาะ มาเบิ่งนวลกันนะครับมันสิเป็นจั่งใด บ่มีเงินอีหลีมาเอาไปกินโลดครับพี่น้องหน่วยสองหน่วยบ่ได้ว่ากันดอกนะครับปันพี่ตอนน้องไปนะครับ นี่ครับเป็นหน่วยที่ผมมักครับเขียวๆเลยครับ นวลเขียวๆเลยมาลองชิมเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นจั่งใด ใส่ถุงถังนี่ โอ้เขียวนวลเขียวอยู่ดิ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ เป็นจั่งซี้ครับน้อยๆนะครับน้อยๆ <laughs> ถ้าน้อยใหญ่ย่านกินบ่เบิดนะครับ เอาลองเบิ่งมันสิหวานบ่ครับ เนื้อหอมนะครับหอมละมุนคือยังไอศกรีมนี่พี่น้องคือไอติมนี่แหละ ลอง สุดยอดครับหวาน ครับสำหรับภารกิจมื้อนี้นะครับ เก็บเกี่ยวแตงไทยนะครับเอาฝากพี่ตอนน้องยามมื้อเช้านะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ